ครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เทรลเลอร์เฮ็ดเอาเองครับ ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองไปลากเบิ่งครับ ครับ ความกว้างก็อยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 4 เมตร เฉพาะพื้นกระบะนะครับ ครับ หม่องนี้ออกแบบมาใหม่นะครับ มันบัดเวลาเฮาลากไปนะครับพี่น้อง เฮาลากไปแล้วมัน บางเทื่อมันอาจสิไปตำต้นไม้ ตำเสา ตำหยังนะครับ มันเฮ็ดให้บังโคลนเฮามันพังง่ายนะครับ บัดเทื่อนี้ก็เลยเฮ็ดเป็นปีกตัวนี้กันเอาไว้นะครับ ก็เพิ่มความสวยงามไปอีกหน่อยหนึ่งครับ ข้างหลังก็มีพร้อม ตัวนี้นะครับ เป็นสลัก สลักล็อกเอาไว้นะครับ ล็อกตัวดึงบันได ตัวนี้ก็หาเอาตามนั่งร้านเก่าครับ ตัวนี้ พื้นนะครับ พื้นโล่งนะครับ พื้นโล่งถักเหล็กกลมมาถักนะครับ เป็นกากบาท ขาบันไดนะครับ ขาบันไดเอาไว้นี่นะครับ นี่ครับ ขาบันไดบ่ได้เฮ็ดยาวนะครับ เฮ็ดประมาณส่ำนี้นี่ครับ เวลาเฮาก็พับขึ้นมาครับ นี่ พับขึ้นมา ก็หาแนวสลักล็อกเอาไว้ครับ นี่ สิลองลากเบิ่งบัดนี้ ครับ ทางพุ้นก็จักเฮ็ดอิหยังทางนั้นนะ
ไม่เข้าใจ มันคนไทยเนี่ย คนลาวเนี่ย
อาจารย์ป้อม มา ขึ้นมาถ่ายให้นะ
ขึ้นไสล่ะ
ขึ้นกระบะก็ได้ ก็เดี๋ยวสิลองลากเบิ่งบัดนี้ เออ นี่ ลากเบิ่งจักหน่อย
เบิ่งบ่ เอ้า เบิ่งก็เบิ่ง เอาไกลแท้บ่
ไปวนๆ เวียนไปทางหมู่นี้หมู่นี้แหละ
ตาดขึ้นแล้วเต็มปูหลู ขึ้นแล้วเต็มคักขนาด ไปแล้วแหละ ข้อยอยู่เทิงรถพอแฮงแล้ว อันยอดบายว่าอ้อมที่ละลืมกดถ่ายคือมื้อนั้นนะ โอ้ย ฮ้อนเว้ย ล้อคานั่นคือนั่นแท้ จะแล่นหาดอกไม้หลายๆ เด้อ บ่เขียดบ่ขมบ่ชน โอ้ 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 ไป
ฮะ เป็นไง
แนวเสียวมันเนาะ
ฮะ
เอาแนวเสียวมันเนาะ
โอ้ ยางมันอ่อนนี่ เห็นบ่นี่ ก็ถือว่าไปได้ดีอยู่เด้
ก็แต่มันน้อยเต็มทางพอดี
ก็นิ่มดีอยู่เด้ นี่ยางอ่อนไปหน่อยหนึ่ง ล้อมันนี่นะครับ พี่น้องครับ ล้อมันนี่มันสิหลวมเนาะ นี่ ถ้าเกิดเป็นเพลาที่ว่าตรงๆ ของมันนะครับ มันสิหลวมนะครับ มันหลวม บางเทื่อนี่วงล้อนี่มันใหญ่นะครับ พี่น้อง เฮายึดท่อน็อตซื่อๆ เนี่ยมันสิบ่อยู่ เฮาก็ บางคนก็ให้โรงกลึงเพิ่นกลึงเป็นปลอกมันใส่ให้นะครับ ให้มันแน่น แต่ว่าทางผมบ่ได้ไปให้เพิ่นกลึงนะ ผมเชื่อมพอกขึ้นมาแล้วก็เจียออกนะครับ เจียแต่งเอานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง ก็ดีอยู่ ถือว่าใช้ได้ดีอยู่ครับ ฮะ สีด อันนี้พ่นสีบ่ ครับ คลิปนี้นะครับ ก็มาลองทดสอบ มารีวิวให้เบิ่งครับ ก็หมดอยู่ที่ 32,000 ครับพี่น้องครับ เฮ็ดเอาเอง หมดอยู่ที่ 32,000 ครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ใช้ได้ดีอยู่ เฮ็ดเอาเองก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับ เพียงแต่เฮาตั้งศูนย์มันให้มันตรง ให้มันพอดีนะครับ มันก็บ่มีปัญหานะครับ ถึงสิเฮ็ดเอาเองก็ใช้งานได้ดีนะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ